จริงๆแล้วมันก็ ผมก็อยู่ทั้งสองจังหวัดนะครับนะมันเป็นเกมของเรื่องการกีฬานะ จริงๆแล้วเราเราก็ใช้ชีวิตอยู่ทั้งทั้งทั้งสองที่เลยทั้งที่ลำปางด้วยแล้วก็ตอนที่อยู่ที่แพร่ด้วยนะครับก็มันเป็นเกมของเรื่องการกีฬานะแล้วก็ส่วนเรื่องตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาตอนตอนผมวัยเด็กเนาะ ก็ค่อนข้าง พอใจนะนะครับเพราะว่าเราเองก็เริ่มต้นด้วยด้วยความที่ที่เรียกว่าตะกุกตะกักนิดนึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรารวมใจกันนะครับรวมถึง ทางสโมสรแล้วก็ทางผู้บริหารด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนักฟุตบอลเราเองแล้วก็รวมถึงแฟนคลับที่เชียร์เราอยู่ด้วยนะครับแต่มาเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็พยายามมาเต็มที่ก็จริงๆลำปางก็เป็นทีมที่ที่ดีนะครับแล้วก็ เป็นทีมที่มีการสนับสนุนจากไอ้หนองบัวด้วยนะครับนะก็น่าจะเป็น เกมที่สนุกด้วยนะครับที่ที่เราจะเจอในสัปดาห์นี้
ก็แมตช์นี้ก็เหมือนเป็นศักดิ์ศรีครับของบ้านใกล้เคียง ก็และเราเล่นในบ้านก็ ต้องสามแต้มเท่านั้นครับ ก็อยากพา ไปเพลย์ออฟให้ได้ครับในการนี้ ก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้เยอะๆครับ ก็เราจะทำให้เต็มที่ครับผม
ถึง ปลายทางนะครับผมสัญญาแล้วก็ให้ให้ให้คำมั่นกับทุกคนนะครับทั้งแฟนบอลเองแล้วก็ ผู้บริหารแล้วก็นักฟุตบอลเองนะครับแล้วก็ทุกคนก็พยายามเต็มที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของศรัทธานะครับของแฟนบอลซึ่งซึ่งเราภูมิใจมากกับตรงนี้ที่ที่เรามีทีมนะครับให้กับ ชาวจังหวัดแพร่นะครับได้เชียร์กันนะครับ